อย่าทายผมลงเด้อ
สวัสดีครับพี่น้อง
พี่น้องป้อง
มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นปลูกพริกเด้อพี่น้องเด้ออยู่พิบูลมังสาหารครับ นี่แหละครับไทยเบิ่งสดๆให้เสียละครับเสียละ เกษตรอินทรีย์
เดี๋ยวอินสี่วันนี้
ครับเพิ่นดำคือดำหน้าล่ะพี่น้องเบิ่งนั่น ดำคือดำหน้า พันธุ์ซุปเปอร์ฮอตว่าซั่นพี่น้อง ปลูกประมาณเกือบสองไร่ล่ะพี่น้องนะ
โอ้กันเลยว่า
หาเพิ่นมาเบิ่งแหม
บ่เดี๋ยวมาวัดน้ำหมกนะ
นี่ครับ
เพี้ยงกับไปซื้อมาบ่เพี้ยงของ
ในนี่แพงขนาดเด้อพี่น้อง ขีดละ
เสี่ยงเจ้าของ
เก้าร้อย โลละเก้าพันหมดนี้พี่น้องใน อันนี้เขาปลูกแล้วนี่ประมาณจักเดือนครับเขาเก็บผลผลิตครับ
สามเดือน
สามเดือนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่า สามเดือน สามเดือนนี่เก็บเลย
บอกมัน แต่ว่าเบิ่งตอนสุกตอนมันใหญ่มัน
ไร
ว่าเขาก็ถ่ายคลิปไปเขาก็ไปตัดใส่ตอนนี้ไงอีกทีนึงมาถ่ายอีกทีนึงตัว
ปาดมาสินั่นได้เบิ่งเถอะ ไปเบิ่งตอนปลูกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ สามเดือน สามเดือนนี่เก็บผลผลิต ไร่หนึ่งนี่สิประมาณเขาสิได้จักโลครับ หาพี่น้องเพิ่นถาม
ได้หลายปานใดปีกายนี่ได้บ่ถึงแสนเนาะเงิน
ได้ ไร่หนึ่งนี่ได้เกือบแสนเลยพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า เจ้าของสวนเพิ่นว่าเนาะ
ผู้เขาเจ้าอันนั้นเขาเจ้าก็ได้อยู่ได้แสนกว่าอยู่ได้
ผู้เขาเจ้าดีดูแลดีๆแสนกว่าแสนกว่าก็มีเด้อพี่น้องต่อไร่ครับ เป็นตอนซ่อนเด้อพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเพิ่น เพิ่นเฮ็ดครอบครัวพี่น้อง เพิ่นบ่ได้จ้างแรงงานเด้อพี่น้องเด้อ
จ้างโตไปเก็บพุ่น
ตอนเก็บเพิ่นจึงสิจ้าง ตอนเก็บนี่จ้างโลเป็นโลนั่นบ่ครับ
โลละห้าบาท
โลละห้าบาท
ฮอดสิบบาทพุ่น
ฮอดสิบบาทบ่เด้พี่น้อง ก็โหดน้ำไป โหดจนเปียกพุ่นละ
เวลาเราก็บ่คิดเอวแล้วเจ้า
บ่แล้วบัดนี้โหดน้ำมาสบายเนาะบัดนี้
จังสิประจำ
อืม แต่ว่ามันก็ ต้องใช้ความชำนาญเติบเด้พี่น้องมันหดเปียกโพดก็บ่ได้
ว่าแล้วแล้วมานี่สายยางของปล่อยผู้ใดเลย จองผู้เดียว
<laughs>
เพิ่นว่าเพิ่นหนักของงูเด้อน่ะ เพิ่นได้แบกสายยาง
หนักแล้ว
เพิ่นได้แบกบ่
แบกมาอีก
โอ้ยยามมันหดจะตีสามเหมือนได้ป่า
เอาเพิ่นคือไปไว้แต่ผู้มาซอยบ่หั่น
มันมาเอาอันของมา
โอ้ อันนี้เพิ่นมาส้มครับเพิ่นมาส้มสวนเป็นเพิ่นอยู่ช่อง
อันนี้หัวหน้าเกษตรดอกนี่
ครับ หัวหน้าก็เสียดออกมาเบิ่ง มาดูแลเพิ่นเถอะ มาดูแลเพิ่นมาดูแล
นับจะเฮ็ดอยู่กับพี่น้อง เป็นบริษัทตอบแทนมันได้บาท
บ่เลี้ยวง่ายนี่เนาะ
สามเดือน
ทำเดือนหนึง
ปลูกความกันหมดเลยบ่นี่
ก็
เก็บเก็บความ
มันก็บ่แล้วเบิดหรอกหาทั้งมือก็สองมือก็ได้จังปลูกแล้วซ้ำ
การระยะห่าง
ก็ได้ค่าไฟ
เขาต้องปลูกยามกลางคืนนี่พี่น้องเอายามค่ำพี่น้อง คันเขาปลูก
ปลูกยามมื้อแลงนั่นแหล้วมันจัง
ปลูกยามแลงช่วง
ค่าเก็บพริกแห้ง
มันปลูกแดดๆได้มัน
น้ำเบ็ดมันเหี่ยวบ่
เวลานี่
ก็ไหม้
นี่
บ่ายสาม
แต่ละป้าดันนี่ล่ะ
มันเหี่ยวแน่เลยเนาะ
บ่ายสาม
กลางเว้นก็เหี่ยวอยู่
มีหลับ
แต่ว่า
ก็ชื่อ
แต่ว่าคันเขาปลูกสิบ่บ่มีเหี่ยวบ่บัด
เหี่ยวยามกลางเว้นก็อยากเหี่ยวอยู่แต่ว่าค่ำมามันก็ซื่นอยู่
มื้อนี้ โอ้ โอ
ถ้ามั้นติดแล้วมันก็
โอ้ว่ามัน ว่ามันสิคอยเอาเสียมก้นไปบ่แม่นเด้อพี่น้อง
เอ้ย อีกก็มือมันก็ขึ้นโอ้ยอีกก็มือมันติด
โอ้
อาทิตย์หนึ่งก็ติด
มาเห็นเพิ่นเฮ็ดเลยง่ายเด้อพี่น้องมา ดำคือดำหน้าเฮาน่ะ ปั๊บปั๊บไป
อืมพูดแบบว่าพูด
เดี๋ยว แสดงว่าเขาจะปลูกมันนี่เห็นป่ะดิ
แม่นเขาก็ปลูก
ปลูก
อืม
ยกล่องหมู่ว่านแปลงแล้วว่า
รถไฟเฮาเนี่ยบ่ล่ะ ล่ะ รถไฟไงหรือ
เฮาใส่อันนั้นบ่ครับนี่อยู่
ปัน
ก่อนเฮาสิปลูก ก่อนเฮาสิเตรียมดินนี่แหมเฮาใส่ขี้งัวขี้หยังบ่
บ่ข่อยบ่ได้ห้องข่อยเอาแตะปูนขาวห้อย
โอ้ โอ้ห้องแต่ปูนขาวเด้อพี่น้องเด้อ ปูนขาวบัดนี้พวกขี้ไก่เฮามาใส่ทีหลัง
ขี้ไก่ใส่ที่หลังมันติดพู้นแหล้ว
โอ้ให้มันติดซะก่อน
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งเฮาจังใส่ ขี้ไก่กับปุ๋ยคอกนั่นล่ะพี่น้อง อืม สายยางบักยาวขนาดเลย
พ่อว่าน้ำ
น้ำมันต้องเป็นไรสองไร
มันเป็นดินดินล้วนเด้เนาะ
ไม่เห็นแบบนั้น
ดินทรายพี่น้อง เบิ่งดินเพิ่นเด้อพี่น้อง เบิ่งดินเพิ่น
น้ำบ่ กระไดส่งใส่
มีดินทรายนะพี่น้อง
บ่ถึงมันออกได้แค่ละสี่หัว
เป็นหน้าทงเป็นดินหน้าทง บ่แม่นดินหน้าถ้ำเด้พี่น้องดินหน้าทงเด้นี่
มันเฮาสิใส่
เป็นขี้ตมโพวันเถอะ
แผ่นเป็นแผ่นประปา
ทางทางก็ตายสิปล่อยลงเลยสิ
ปล่อย
โอ้ยมันเปียกโพด
ฮะ
มันหลายโพด
โอ้โหเปียกโพดบ่ครับ โอ้เพิ่นว่าเปียกโพดเด้อครับเด้อ ย้ายไปอีกครับ โสกันดวนโพดว่างั้นครับพี่น้อง มันโสกันดวน เปียกหลายก็บ่ได้
ร้านไม่สมครับ
อืม
ปลูกยากครับต้นมันเซ่ครับ
อันนี้มันบ่มีเซ่หรอกบ่แม่นหน้าท่า
เสียไปนานเลย
อืมเป็น
ใช่
จะเปียกไปเรื่อย
เป็น เป็นดินขี้ตมโพ มา ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเก็บพู้นแหล้วพี่น้องมันจังเป็นตอนซ่อนครับ อืม สองไร่
สามเดือนถ้าสนใจปลูกพริก
ครับ
ส่งทั่วประเทศ
ครับ อีกสามเดือนเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็ทักทายมาเด้อพี่น้องเด้อทักมา นี่แหละโทรมา เดี๋ยวจะให้เบอร์เพิ่นไว้อยู่นี่แหละครับ ใต้คลิป นะพี่น้อง สนใจโทรมาแล้วเพิ่นส่งทั่วประเทศว่าซั่นเพิ่นว่าพี่น้อง สดแห้งก็ได้เนาะ ส่งทั้งแห้งทั้งสด ถ้ากันพริกแห้งนี่เพิ่นสิปลูกพันธุ์ไอ้ยอดสนยอดสนเด้อพี่น้องเด้อยอดสนนี่เขา ส่วนมากเขาสิไปเฮ็ดเป็นพริกอยู่น้ำเครื่องปรุงมาม่าพุ่นเด้พี่น้องยอดสนนะครับ บ่แม่น ธรรมดาว่าซั่นเถาะ พันธุ์ยอดสนนี่มันสิตำง่ายพี่น้อง ตำแหลกง่ายว่าซั่นเถาะบ่เหนียว
ย่างกายกับมุน
ย่างย่างไก่ซื่อก็ก็ก็เป็นผงแล้วว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า วางสากลงใส่ซื่อๆนี่ก็ มุนแล้วไหม พี่น้อง บ่ได้ใส่ออกแห้งต่ำ เดี๋ยวอีกสามเดือนพุ่นละพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะครับ นี่ก็จะเอาเบอร์เพิ่นไว้ใต้คลิปนี่แหละครับ
คนเอาบ่ร่องนี่
อยู่ไถรถไถครับ
รับส่งทั่วประเทศ อันหาเพิ่นอยู่ภาคใต้ก็สิส่งอยู่ซั่นบ่
ส่งครับส่งส่งเป็นตัน
โอ้ส่งทางอันนั้น สิส่งเคอรี่คือหยังไปเป็นซี่ล่ะเนาะ แต่ว่ากัน ตันหนึงว่าซั่นพี่น้องเพิ่นจังสิส่งเด้อกันอยู่ภาคใต้ผู้ใดอยู่ภาคใต้เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เฮาบ่ทัน <laughs> มีนะภาคใต้ <laughs> อยู่แถว อ้อมแอ้มนี่แหม โอ้ตันซ่อนหลาย เอฟ ซี มีแต่แถวอ้อมแอ้มเด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้มีภาคใต้ อืม ระยะห่าง ระยะห่างนี่ว่ามันวัดเอาพี่น้อง เมื่ออาชีพอีหลีว่าเถาะ
ให้ข้อยปลูกห่างตัวนี้ข้อยก็ปลูกบ่เป็นเลยดำหน้าข้อยก็ดำซ้ำนี่
อืม ความความกว้างก็อยู่ เมตรหนึ่งเนาะความกว้างเนาะครับ เห็นบ่
ครับความกว้างของร่องประมาณเมตรนี่ครับ
กว้าง เมตรหนึ่งเด้อพี่น้องเวลาเพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นจอดกันเลยเด้อพี่น้องนี่เห็นซ้ำนี่ นี่เขาเห็นเบิ่งกว้างๆนี่แต่ว่าเวลาเป็นเป็นต้นแล้วนี่ จอดกันเลยว่าเถอะ งามคักสูง
โอ้ยเจ็บแอวว่าแม่นดำนา
สูงเพียงแอวนี่พี่น้อง เพียงเอิกพุ่นแล้วพี่น้อง
อันนี้สูงอีหลีนั่นแหล้ว
อันนี้
งาม
ซุปเปอร์ฮอต อืม โลละเก้าพันบาทที่บ้าตัว มันแพงปานนี้ตัวไหน กระป๋องเขาขายเป็นกระป๋องบ่พอโลติครับ
บ่ถึงครับ
ป๋องหนึ่งเท่าไหร่ครับ จักบาท
สองละเก้าร้อย
โอ้ป๋องละเก้าร้อย ก็สิกีเดียวต้นตัวสั่น ป๋องหนึ่งนี่เขาได้ทั้งสองไร่เลยบ่ครับ โอ้สองสองไร่นี่เขาได้จักจักจักอัน
ขันฟ้องนึงอีหลีสิได้อยู่ดอกนี่
จักไร่ ฮะ
บ่ได้สิได้สองสามพันต้นนี่ล่ะ
ป๋องหนึ่งได้สามพันต้น
ของเงินบ่เกินสี่พัน
โอ้
น่าจะบ่เกินสี่พันต้น
เราไร่หนึ่งเขาประมาณจักพันต้นหั่น ไร่หนึ่งนี่เขาสิใส่จักพันต้น
ไร่หนึ่งปกติมันสิได้อยู่เท่าไหร่ครับประมาณหกพันนี่ล่ะ
หกพัน โอ้ หกพันมันก็ติ โอ้ไร่หนึ่งใส่หกพันเด้อพี่น้องหกพันต้นพวกนี้ หกพันต้นมันก็สองกระป๋อง ไร่หนึ่งก็สองกระป๋อง พันแปดพุ่นตัวสั่น โอ้ลงทุนหลายเติบอยู่เลยพี่น้องแต่ว่าก็คุ้มอยู่ดอกพี่น้อง คุ้มอยู่เลยครับ ขายได้เป็นแสนเลยพี่น้อง ต่อไร่นี่ เงินแสน นะครับ
แต่ที่เมื่อคืนเนี่ยลมมาเนี่ยเดี๋ยวถ้าฝนนี่ล่ะ
พื้นที่สองไร่
กัด กัด
บรรยากาศบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ อยู่ทุ่งนา นี่พี่น้องพันบักพริกเพิ่นแช่น้ำไว้เด้อพี่น้อง ปลูกพริกปลูกพริก เอาคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจัง พ้อกันใหม่ เดี๋ยวบักพริกงามก็สิมาถ่ายเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้ออีกสามเดือนพุ่นละพี่น้องถ่ายเบิ่งอีกอันนี้ถ่ายตอนปลูกให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับ